โอเคครับผม แฟน <laughs> โคตรชอบเลยวะ นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถแล้วก็ กับคุณอาร์ต ถ่ายซะหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะครับก็คือวันนี้มัน
แล้วก็วันสุดท้าย
ฮะ
แล้ววันสุดท้ายได้ไงไม่ไปแล้ว
วันสุดท้ายแล้ว
ท้าย
คือน่าสงสารเลย วันแรกรอบสุดท้าย
เนี่ยวันเนี้ย จะมาถึงปุ๊บจบเลิกเลยเรียนได้ตาย
เลิก ขี้เกียจเรียนแล้วนะจบวันนี้ก็ขี้เกียจเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าถึงโรงเรียนเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะตอนนี้ก็คืออยู่บนรถนะครับ คือรถมันก็โล่งมากเพราะว่ามีแต่ม.ปลายนะครับ
ซื้อมารอบนี้ซื้อเอง
ฮะ
ซื้อมาตรงนี้ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว เรายึดมาแล้วฮะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how.
เอาละครับผมอย่าโฟกัสสิวของผมนะครับเนื่องจากว่ามันแดงมากตอนนี้โอ้โห
ไอเด็กมีสิวขึ้นหน้า
อุ้ยหน้าดำนะครับตรงนี้นะก็คือแบบว่าเราใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะ เห็นแต่ป่านะมองไม่เห็นโรงเรียน
ป่า
นะครับตอนนี้ก็ รถติดมากครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้ถึงโรงเรียนนะเพราะมันอยู่ข้างหน้านะ
ไปก้าวกิ๊ก
ฮะ
ปรับไม่ได้ส่วนนะ
อ๋อตกใจ
ไม่ใช่ลิงไม่ส่วนไม่ใช่เกมไปก้าว
ถึงโรงเรียนแล้วใช่ไหมนะดา ไงบอกแล้วเราผ่านตู้อะไรนะตู้อะไรสักอย่างมาเอาไม่ทันถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับตอนกลางวันเนาะ
ไข่แต่
อะไรนะ
อุณหภูมิไหม
ฮะ
อุณหภูมิอ่ะ
ทำไม
เรียกอุณหภูมิ
เครื่องตู้นะ
ตู้นี่
ตู้นี่นะครับก็
ไม่ใช่ตู้เป็นตู้นะ
โรงอาหารเราก็แบบอันนั้นมากไม่รู้ได้ยินเสียงผมนะเพราะว่า มันอาจจะแบบว่าอู้อี้หน่อยนะครับเดี๋ยวเดินขึ้นห้องครับอันนี้โรงอาหาร ถ่ายคลิปไงเอ้ยรถ เฮ้ยไมค์มันย้อยขนาดนี้เลยวะ ไมค์มันย้อยอ่ะ
ว้าว
เขาจอดรถเหรอ ไมค์มันสวัสดีครับไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่าเพราะว่าอุ้ยปิดหน้ามองไม่เห็น เพราะว่าไมค์มันอยู่ข้างล่างอ่ะอุ้ย ไมค์มันอยู่ข้างล่างครับแล้วแบบใส่แมสแล้วแบบว่ามันจะไม่ได้ยินไง นะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นห้องของเรากันเลยดีกว่านะฮะ หล่อจริงเลย นะครับ ไปขึ้นห้องใครยังไม่เห็นนะครับว่าไมค์ผมมันย้อยจริงขนาดไหนนะเนี่ยนี่คือไมค์ผมนะครับมันย้อยลงพื้นเลยเว้ยเนี่ยมันย้อยลงบันไดเลยเว้ยดู นี่ดู ย้อยเลย ตองแต่งสวัสดีครับ เขาไม่คุยกับผมอะสวัสดีครับขอเราถามหน่อยครับเอ้า เราถามไม่ ห้องเราเรียนห้องไหนวะเนี่ยยังไม่รู้เลย เราเรียนห้องไหนวะ เราเรียนห้องไหน กูเรียนห้องไหน ฮะ เลขคี่เหรอ อ๋อเลขคู่ถ่ายคลิป เอาละครับผมตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหดูห้อง สวัสดีครับผู้เรียนห้องไหนอะอุ้ยมืด
เรียนห้อง3304
304เหรอ เพราะว่าเราเรียน305ดิ
คนละห้อง
ฮะ อะไรกันครับเนี่ย
โหมีคนเอาทรัพย์สมบัติไว้ข้างบนด้วย
มันคืออะไรวะ ใช่
นี่เขาเรียกว่ามรดกตกทอด
เอาละครับผมตอนนี้เราก็ถึงห้องวันที่เรียบร้อย สวัสดีครับเฮ้ยทำไมหน้าจอมันมืดจังวะ ไหน ไหนนึงหน้าไหน เนี่ยนะ ตรงนี้ตรงนี้เลยเหรอ อะไรครับนี่คือเราต้องแยกกับคนเลขคี่ใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวผม นั่งตรงไหนดีวะ นั่งตรงไหนดีอะ ตรงนี้ใครนั่งเจนั่งใช่ไหม นั่งตรงนี้แล้วกัน โอ้โหแล้วกูด้วยเดี๋ยว นะ ตรงนั้นนะครับผมมันน่าจะเป็น จุดคัดกรองอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู เงียบ ว้าว อันนี้คืออะไรกันนี่ ตรวจอุณหภูมิเหรอ นะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นรองภาสกรสวัสดีฮะ แล้วก็ นี่นะครับก็เป็นวันแรกของวันเปิดเทอมนะ อันนี้เพื่อนผมมาแล้วนะฮะ สวัสดีครับคุณซัน สวัสดีครับคนนี้นะครับเป็นคนออกแบบปกของโรงเรียนในปีนี้นะฮะเอ้ยจับมือไม่ได้ครับโควิดกิน สวัสดีครับทำไมมันมืดจังอะแสงมันย้อน
ย้อนแสง
แล้วก็ถ่ายตรงนี้ตลอดเลยแม่งย้อนแสงซันเลขที่อะไรอะ คู่หรือขี้
ที่
บ๊ายบายครับฮะคู่เหรอ
ไม่ซีดีอ่ะ
เราคู่
อ๋ออ๋อ ห้องนู้นใช่ไหม
ใช่เราอยู่ห้องนู้น เดี๋ยวเราจะถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ รอก่อน นี่นะกลับมาเข้าห้องอีกแล้ว นี่ห้องเรียนหน้าตาประมาณนี้นะครับ ห้องเรียนประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันบ้างนะครับผม โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างกันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย
No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know.
สวัสดีครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่โดมแล้วนะครับ มุกเดิมไปดูนะว่าในโดมมีใครบ้างนะครับ โอ้ว้าวตอนนี้ก็มีรองพัสกรนะครับแล้วก็ครูอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าใครนะครับเสื้อเหลืองๆนะครับ ถ่ายหน้ากูด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเช็คโรงเรียนนะครับไปเดินตามมาเลย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หอประชุมกันแล้วนะครับเขาเรียกหอประชุมปะ นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับก็มีข้างหลังนะก็คือ เป็น เขาเรียกว่าใบอะไรสักอย่างนะครับใบประกาศ รายชื่อเข้าสอบนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ มาดูทางลิฟต์ฝั่งของ อาคารหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนเยอะขนาดไหนกันนะ นี่นะครับปกตินะคือ โรงเรียนเราอะจะเว้นระยะห่างใช่ไหมแต่ทีเนี้ยดู ไม่เยอะเท่าไหร่เลยไปดูกัน ไม่สามารถเดินแบบตรงไปข้างหน้าได้เพราะว่าไม้มันติดตัวเห็นปะมันติดตัว ไป นะครับก็เป็น คนกำลังขึ้นลิฟต์อยู่นะครับ นะสุดยอดนะครับไปเดี๋ยวเรา
Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
สวัสดีครับขอสอบถามนะครับ ชื่ออะไรครับ
อัน
อันใช่ไหมจำหน้ากูได้ไหมเนี่ย
อันนี้เอาลงเลย
ฮะ
ถ่ายไปทำไม
ก็ถ่ายไปลงไง
ลงอะไร
ลงช่องกู
ไม่อยากอยู่ในช่องซีดีไม่อยากอยู่ในช่องซีดีไม่อยากอยู่ในช่องซีดี
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน เริ่มไม่กี่หน ใน คนใจร้าย
โอเคนะฮะ เราจะสัมภาษณ์เรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับคุณแพนด้าสวัสดีครับ
หรือว่า
จับตำรวจไหม
เดี๋ยวค่อยอะไรอ่ะถ่ายคลิปเหรอ
สวัสดีครับ ใช่แล้วครับ สวัสดีครับ อยู่ห้องไหนครับเนี่ยอยู่ห้องไหน ห้องโฮรูมอ่ะ
3302อะไรสักอย่าง
อ๋อ 332
นั่นแหละเออ
โอเคครับไปเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันนะครับเรามาถามแค่นี้เหรออันนี้ก็เป็นเจลล้างมือนะครับแบบระบบเหยียบ อาจารย์สวัสดีครับ เฮ้ยนั่นมัน ชอคอนโดนี่นะ สวัสดีครับชอคอนโด เฮ้ยน่ากินจัง ครูไม่อยู่ห้อง มี ย้อนแสงอ่ะ ย้อนแสง คุณไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ผมเหรอ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตัวห้องนะครับทุกคน นี่คือพัดลมนะครับดูครับ ว้าวมีฝุ่นเต็มเลย ใช่แล้ว โอเคครับผม แฟน <laughs> โคตรชอบเลยว่ะ <laughs>
น่าจะจดไม่ทันแล้วก็สอบไม่ทันเพราะว่า
เรียนแลบนะครับ การเรียนแลบก็
เวลาเราจะสอบ
ไม่ต่างจากเดิมนะครับคือนั่งชิดกันเหมือนเดิม
กลางภาคก็คือสิ้นเดือนสิงหา ดังนั้นเราต้องจบ2 บท
ย้อนแสงอาจารย์โคตรย้อน
ซึ่งจริงๆมันคือ 2เดือนแต่จริงๆแล้วมันคือเดือนหนึ่งถูกป่ะเวลาที่เรียนสอบเรียน
นะครับดูข้างหลัง คือไม่ต่างนะคือมันเหมือนเดิมครับผู้ชม มันเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ทีนี้เนี่ยนะคะในวันที่เธอไม่เรียนเนี่ย
นะครับ มันเหงา
วันที่เธอไม่ได้เรียนเนี่ยก็จะเอางานไปทำใช่ป่ะไม่ต้องสอบไม่ต้องเรียนหรือจะเรียน
ไม่เรียนนะครับ
ไม่เรียนก็ไม่เป็นไรก็คือเอาชีทไปทำถูกป่ะ
<laughs> ไม่เรียนฮะ นี่ครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้อง
แต่ถ้าเป็นม มีเขาเรียนหนังสือเพราะวันนี้เขาเรียนออนไลน์
ลองมาดูห้องอื่นกันบ้างนะครับโอ้โหปากแรงมากอะ
แต่ดิฉันนี่แหละค่ะ นะคะทีนี้ก็แล้วแต่ว่าห้องธรรมดาจะยังไง นะคะไปตกลงกันมาหรือจะเบลอนอนอยู่บ้านอ้วนอยู่ก็ไม่เป็นไร
ไปตดมา ไปตดมา เพื่อนไปตดมานะครับสุดยอดเลย
นะคะแต่ทีนี้เราจะมีชีทแล้วก็นะคะมีงานให้ทำนะคะแต่ว่าวันจริงนะคะเราจะไปพร้อมๆกันนะคะจริงๆ
ร้านป้าไหมร้านป้าใหม่นะครับร้านป้าใหม่ปะ ไม่รู้ดิ ไม่น่าป้า ไม่แน่ใจว่ะร้านป้าใหม่ปะวะ ร้านป้าใหม่ป้าใหม่ปะวะ ป้าไหนอะป้าใหม่ป้าไหนวะ ช่างมันเถอะตอนนี้ เรากำลังจะรับประทานข้าวรับประทานอาหาร ติดอะไรสักอย่าง
มีที่กั้นนะครับ ป้องกันโควิด
ฮัตชิว ไม่โดนครับถ้าฮัตชิวอย่างเงี้ยฮัตชิวแบบ ข้ามนั่นน่ะ ข้ามไปข้างหลังอะ ทะลุถึงเลย นะครับอันนี้ก็เป็นแบบมาตรการกันโควิดเนาะแต่ก็สงสัยนะครับว่าทำไมเขาไม่ทำให้หมด ไอ้ห่ำเอ้ย ทำไมไม่ทำให้หมดนะครับตรงนี้ก็ยังมีเหลือแบบพื้นที่ว่างให้นั่งอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปรับประทานข้าวก่อนข้าววันนี้ผมเป็นนี้ครับ ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะเพราะว่า ผมถือด้วยมือครับอันนี้เป็น ข้าวหมูย่างกับส้มตำปูปลาร้านะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม see you ขอรับประทานข้าวก่อน เอาละครับเปิดนี้ตลอดเลย
ตามตารางสอน
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในห้องเรียนนะครับ
นะคะ ห้อง7นี่ครูยังไม่เคยเจอตอนม.4 เลย
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่ามีพฤติกรรมเป็นอย่างไร
ไม่น่ามาเจอกันเลยครับ
นะคะ แต่ว่าห้อง
เหมือนครูเขาพูดคนเดียวเนาะไม่มีใครคุยกับครูเขาเลย
6 กับห้อง 8 เนี่ยครูสอนเขามาแล้ว1 ปี นะคะเขาก็จะไม่ค่อยชอบครูแก่ๆ
นี่นะครับ social distancing นะครับ
เป็นกลุ่มเรากลุ่มเดียว
เขาชอบครูสาวๆ
กลุ่มเรา
ด้วย
ครูหนุ่มๆนะคะเพราะว่า
กลุ่มเดียวนะฮะกลุ่มเราก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
จะได้คุยกันภาษาวัยรุ่น ครูเข้าใจนะคะ
ครับผม
ภาษาวัยรุ่นพวกเราแหละนะคะ นะคะ ต้องทันกันเนาะวัยรุ่น
ย้อนแสงนะอาจจะมืดไปหน่อยนะครับโอเค
อาจารย์ รู้เลย
ตื่น รถเราอยู่ไหนวะดา รถเราสีดำปะ รถเรา สีดำปะ นี่ครับเราเป็น ยูทูบเบอร์ โนหนึ่งของประเทศไทย
อะไรอ่ะนึกว่าจะให้ของกู
จับมือ ไปครับจะถึงรถเมื่อไหร่โอ้โหรถอยู่ริมสุดอ๋อนึกว่าริมสุดคันเดิมนี่หว่าใช่ปะ เฮ้ยคันเดิมไหมเหรอ เหมือนคันเดิมเลย คันเดิมหรือคันดำคันดำเนาะ ไปผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่า วันแรกก็ถือว่า จบลงด้วย ไม่ดีเอ้ยจบลงได้ดีนะครับโอเคนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับผมถึงบ้านแล้ว see you ครับ ยายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายยาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย